กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมมิชชั่นจีนะ วันนี้อยู่ใน CounterSide จะออก CounterStrike ตลอดเลยไม่ใช่คนละเกมกัน วันนี้ มาเล่นขำๆนะขำๆสักด่านสองด่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็ ล่าสุดรู้สึกว่าจะอัปเดตมามีกิจกรรมนะ ไม่พูดนะครับ เพราะไม่ใช่จุดประสงค์ของเราในวันนี้ นี่ผมจะมาเล่นสักด่านสองด่านนะ ดู จะมาโชว์ทีมสุด กิ๊กก๊อกของผมนะครับ ทีมนี้นะ ขอเวลต่ำๆหน่อย โชว์ประสิทธิภาพนะบิวทีมมาโดยเฉพาะนี่เอาจากสิบหก ทีมก็ยังไม่เก่งหรอก โอเค นี่คือทีมที่ผมสรรหาแต่อย่าสรรหาตามผมนะครับ ก็อันนี้เป็นทีมหลักเอาไว้เปิดด่านนะช่างมันไม่สำคัญ อันที่ทีมรองรองจากอันแรกนะไม่สำคัญ สำคัญคือวันนี้ครับนี่ โมทีมมาใหม่ มันก็ไม่ใหม่หรอกมันก็ทีมเก่าที่อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะอ่ะคุณจะเห็นครับมีหน่วยเอ่อ มีตัวโล่นะตัวโล่พลโล่ที่เรียกออกมาได้สองคนนะนี่คือหน่วยอ่ารับด้านหน้านะครับ มีอ่าโทเมเตอร์อันนี้เป็น S เอส อาร์ นะ ซึ่ง ก็มันก็ไม่หาได้ง่ายหรอก มันเอ้ยมันไม่หา มันก็หาง่ายแต่มันก็ หาไม่หาไม่ง่ายเหมือนกันแหละเพราะว่า เอส เอส อาร์ นะ ก็อันนี้ก็ เอส อาร์ ทั่วไปครับ แล้วก็มีตัว R ผสมนะนี่ตัว R ผสมนะ R ผสม R นี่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 ชอบอันนี้มากเลยคอปเตอร์คอปเตอร์ยิงปืนคนปิ้วๆนะ แล้วก็มีตัว support ที่เอามาซับเลือดให้พวกนี้นะ ซับเลือด <laughs> มันผ้าพันแผลนะซับเลือดนะ แล้วก็มันมี skill ที่ว่าเพิ่มไอความสามารถให้เครื่องจักรด้วยใช่ไหม แล้วก็มีหน่วยทหารน้องคนนี้ครับเป็นหน่วยทหารหน่วย support นะ ทีแรกนึกว่าเป็นตัวเคาน์เตอร์ แต่ที่ไหนได้เป็นตัวทหารธรรมดานะ ก็รู้สึกว่าจะเรียกโดรนออกมานะครับนะใช้โดรนในการเพิ่มพลังโจมตีหรืออะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้เพิ่มลงไป
살고 싶다면 날 따라오지 마라.
นี่เป็นรถทหารด้วยสุดเท่ แล้วก็มีหน่วยพิเศษอีก อันนี้ก็ทำมาด้วย อันนี้เพียวเครื่องจักรเลยนะเนี่ย คุณจะไม่เห็นแต่เสียดายมันมันไม่มีตัวเครื่องจักรที่เป็นซับอ่ะ เออ อย่างถ้าผมได้ไททันมาผมว่าเอามาใส่ไอ้แก๊งนี้ก็ได้นะ เพื่อความเท่นะ ความ ความเท่ล้วนๆไม่มีอะไรฮะไปส่งหน่วยทหารไปอ่ะ อันนี้แบบเดิน auto เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก นะ แล้วเอามาตีเวลหกนะ มันก็มีเวลสิบอะเพราะว่า เอาไปตีเวลยี่สิบก็กลัวไม่ผ่านเหมือนกันแหละ แต่เอามาขำๆนะนี่ แล้วอันนี้พวกนี้เวลห้าเวลหกมีตัวแมงมุมแค่สิบหก <laughs> ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ มันคือแก๊ง มันคือแก๊งรถออกมายิงปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ยแหละมันมันเหมือนในเกม Twisted Metal อ่ะนะนี่โอ้โห ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหมันมันมันดูน่ารักดีนะ การที่เอารถถังมาขับชนมายิงเนี่ยโอ้นี่นี่เห็นไหมคุณคุณเห็นไหมนะมันสนุกจะตายไปนะ ไม่ไม่ต้องอะไรอลังการมากนะมี <laughs> โอ้โห เนี่ยมันแค่ไหนยิงไม่หยุดเลยเนี่ย ยิงไม่หยุดเลยสนุกจะตายโอ้มีคอปเตอร์เนี่ยปิ้วปิ้วปิ้วนี่ ไม่เวอร์วังอลังการมากนะนะไม่ไม่มีความเวอร์วัง เอ่อแล้วก็มีไอไอพลทหารนี่ได้จากเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นไอรถ support นะที่มันเอามาตั้งที่ฐานแล้วเรียกทหารมาเรื่อยๆนะเห็นไหมสนุก สนุกแค่ไหนคุณไม่ต้องมานั่งเล่นหาตัวเคาน์เตอร์เปิดอะไรเยอะแยะหรอกเนี่ยคุณเอาพวกนี้มาสนุกแล้ว นะ แค่มันอาจจะมีตัว เอส อาร์ บางตัวแค่นั้นแหละอันนี้ นะทำไปเล่นไปยิงปิ้ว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 เลยโอ้โห ของดีๆทั้งนั้น แต่ค่าคอสไล่มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่แต่แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณจะไม่ได้ดูรถถังยิงกันแล้วเดี๋ยวไอ้ยานนี่ระเบิดแน่นอน การเดิน auto บอกบ่งบอกว่าการเดิน auto เกมนี้ไม่เหมาะนะเพราะนั้นอย่าอย่าทำแบบผมนะ อันนี้ผมเอามาทำขำๆเฉยๆนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่วยนึงก็จัดการไปเองนะ นี่นี่ไงล่ะไงล่ะ นี่ขนาดเวลหกนะลองเวลสูงๆหน่อยก็น่าจะสนุกกว่านี้ หน่วยปืนกล โดนทุบทีระเบิด ไม่นะจะบอกว่าแตกแตกพ่าย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป คอปเตอร์เคลียร์เคลียร์ map อ่านี่อันนี้คือตัวเคลียร์ map ของผมนะ คือมันบินได้มันมันมันมีข้อดีนะการบินเนี่ย หน่วยการบินเนี่ยโจมตีทางอากาศ ตัวที่มันตีบนอากาศไม่ได้ก็สบายยิงฟรีเลย ปิ้ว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  นี่ไม่ธรรมดาไหนนี่ตัวดันตัวดันป้อมนี่รถดันป้อมไปแล้วรถดันป้อมหน่วยพลทหารนำร่อง เคลียร์ทางอ่าหมดแล้ว นะ เห็นไหม นี่สิเขาเรียกว่าหน่วยปฏิบัติการของจริง ของจริงนะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ารบเป็นกองทัพเนี่ยมีทั้งคนมีทั้งอะไรอันนี้รบเรียกว่ารบเป็นกองทัพยุทโธปกรณ์นะนี่คือหน่วยหน่วยยุทโธปกรณ์ของผมนะฮะ โอเค แล้วต่อไปไอ้หน่วยนี้ก็จะระเบิดทิ้งไปอ่ะถอยล่าถอยกลับไปแล้วจะเจอหน่วยไอ้พล พลหน่วยรบพิเศษนะนี่นะอันนี้ถูกฝึกมาแบบดีนะ นี่คือหน่วยรบพิเศษ แบบหน่วยรบพิเศษจริงๆอ่ะไม่ใช่ไอ้พิเศษที่มันเวอร์วังอลังการนะนี่อันนี้คือหน่วยรบพิเศษจริงๆเลยนี่ทหารล้วนๆแล้วก็เราส่งหน่วยโล่ไปก่อนเข้าไปบุกเข้าไปเยี่ยม ดันไปดัน ไอ้พวก ก่อจลาจลนี่นี่หน่วยทหารแท้นะ เอามากำจัดปีศาจโดยเฉพาะนี่นะหน่วยความกิ๊กก๊อกนะ ทำเป็นเล่นไปมันก็ดูสนุกดีนะทำเป็นเล่นไปนะ ดันไปดิดันไปนี่มีตัวโล่ ยิง ยิงแก๊สน้ำตาใช่ไหมไม่ใช่ยิงแก๊สเนเชอร์นี่มีคอปเตอร์ด้วยนี่โคตรภูมิใจที่มันมีคอปเตอร์เลยนะผมบอกก่อนนะแต่แค่เวลมันต่ำไปหน่อยมันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วเจ๋งดีนะคอปเตอร์ปิ้ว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  <laughs> ร้อยคอปเตอร์หล่น เออนี่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ สนุกนะทำไปเล่นไป เอาไอ้กิ๊กก๊อกพวกนี้มาเล่น โอเค อัพเวล อัพเวล ไปต่อ ไปต่อ ไปได้ไปต่อ นี่ ไป บุก บุก หน่วยรถจิ๊บ บุกไป เคลื่อนที่ ว่องไว ว่องไวหน่อย เติม เอ็น จี ไหม อ่ะ ไม่ต้องเติมหรอกนะ สิบเจ็ด ไป น่าจะสู้ได้ เวล ไม่ห่างกันมาก น่าจะนะ ไม่รู้ว่าจะจบ mission หรือเปล่านะ ไปไป เร็ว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  ไปครับ โอเค เฮ้ย มันเวล สูงขึ้นแล้ว โจโล บุกไป ยิง เอา โอ้โห โอ้โห โดนรัวๆเลย ถึกเข้าไว้ กระหน่ำยิงเข้าไป หน่วยสเกล หน่วยพลทหาร ยิง เอ่อ เรียกไอ้ ไอ้น้อง support มาด้วย โดนมายัง เอา snipe มาก่อนเหรอ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เจาะ เจาะให้ได้ แต่รู้สึกว่าจะแตก แตกพ่ายแน่เลย ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว พอ พอยิงเม็ดถั่ว ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว อ้าว นี่ support มาแล้ว support ตัวแรกนะ support ฐานมาแล้ว มาด้วย ไม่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  อย่าบอกว่าแพ้ พ่ายแพ้ ดันไป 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 เยี่ยม โอ้ย beam โอเค มัน stun ใช่ไหม โอ้โห ละเอียดเลย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เร็ว โจมตี เราต้องปกป้องประชาชน นะ ไม่เหมือนบางประเทศ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปก็บินหรอก ไป ยิงเข้าไป หน่วย support โดนไปไหนแล้ว น้องโดน ส่งโดนมาสิน้อง ไม่เห็นโดนเลย โอเค นอ โดนมาแล้ว ไลฟ์สด นี่คือการถ่ายทอดสดนะ นี่ buff ด้วย เป็น buff ด้วย อืม อ่า ทำไปเล่นไป หน่วยนี้ออกจะสนุกสนานนะ นี่โล่มาอีกแล้วนะ ผมมองว่าข้อดีหน่วยนี้คือมันออกมาโคตรจะถี่เลยนะ ความถี่ของมันเนี่ยน่ากลัวเลย ยิ่งถ้ามันถึกแล้วมันถี่ด้วยนะ โอ้โห ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ ความถี่ของมันเนี่ย ยิงไป โอ้ย แต่สามสิบวิจะทันไหมเนี่ย ยิงไป ไม่ทันแน่เลย อุ้ย มันฆ่าไม่ตายไปแล้ว โอ้โห ระเบิด ไม่น่าจะทันนะ ดูลองเพราะมันเหลือต้องครึ่งหลอด เอ้ย สู้ให้สุดนะ ต้องไปอัพเลเวลเพิ่มนะ ต้องไปอัพเวลเพิ่ม อ๋อ ไม่น่าทัน ไม่ทันจริงด้วย ระเบิด โอเค ต้องไปอัพเวลเพิ่ม ฮอเนี่ย ฮอ ฮอยังทำ damage ไม่ ไม่สูงนะ เพราะเวลหกเอง โอเค เออ ด่านนี้ระเบิด พ่ายแพ้ ไม่นะ นี่ ทำไปเล่นไปนะ ขำๆนะ เอามาขำๆ เออ เออ เจ้าที่บาดเจ็บ เออ เอาไปมารับด่วน ถูกต้อง นี่นี่ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ ก็ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยไปทำที่หลังใหม่ เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดกันใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวฮอต้องไปอัปเกรด นั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เอาคลิป มาทำขำๆนะครับ สำหรับ ทีม ทีมอะไรนะ ไอทีมทหารผมเนี่ยทหารกับไอทีมเครื่องจักรนะเอามาทำขำๆนะไม่มีอะไรมาก คุณจะเห็นว่าประสิทธิภาพมันค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ติดที่ว่า damage มันอาจจะน้อยไปนิดนึงหน่อยแต่ในเรื่องความที่ว่ามัน spawn เร็วเนี่ยแบบโผล่มาปุ๊บๆเนี่ยค่า cost มันก็แทบใช้ไม่เยอะนะอันนี้ประมาณนี้นะผมอาจจะจัดทีมไม่ค่อยแข่งเท่าไหร่นะก็เอามาขำๆดูแล้วกันนะแค่เดี๋ยวก่อนเนี่ย เราอาจจะเพิ่มแค่ไอตัวโล่มาก็ได้เสริมพลังให้หน่วยไป นะ ให้มันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โล่ตัวคอปเตอร์เนี่ย
제자 야, 이 젠 네 차례네.
นะ เสริมพลังไปหน่อย กดเสริมพลังไปที่ ซี โอ เนี่ยต่อรองค่าใช้จ่าย คอปเตอร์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 ทีมคอปเตอร์จริงๆเอาคอปเตอร์นี้ก็ได้นะแต่ว่าผมมันดูมันเป็นไอ้นี่ไปหน่อยอ่ะผมไม่ชอบใช่ไหมผมก็เลยเอาคอปเตอร์ตัวกองหน่อย คอปเตอร์ที่ดูเป็นคอปเตอร์จริงๆอ่ะ มนุษย์คอปเตอร์อยู่ไหน คอปเตอร์ไปไหนแล้วอันนี้เนี่ยเอามาเสริมพลังหน่อยนะขำๆ กดเล่นๆไป ตังค์มีหกแสนอ่ะสักสิบเก้าก็ได้แล้ว ไอ้หุ่นยนต์คุยกับคอปเตอร์รู้เรื่องเหรอวะเนี่ย อ่ะผมเห็นแบบธรรมดาไปแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก มึงพูดได้ด้วยเหรอ <laughs> ประหลาดแชะอ๋ออาจจะเป็นคนขับก็ได้นะ โอเคนี่เราก็ได้คอปเตอร์แบ็คฮอคแบ็คฮอค เนื้อแบ็คฮอค
사장님,
หรือฮัมมิงเบิร์ดวะ
일찍부 터 기다리고 있었어. 사내 시차례군요.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอทีมทหารทหารแก๊งทหารกับทีมเครื่องจักรนะ ก็ประมาณนี้สำหรับผม มิชชั่นจี นะมาเอ่อมาเขาเรียกมาเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะสำหรับ CounterSide CounterSide นะ วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาจจะเป็นเกมอื่นบ้างอ่ะที่ไม่ใช่
찔레이는 언제나 고객님과 함께합니다.
Soul Worker นะเพราะว่าลงบ่อยๆบางทีก็เบื่อ <laughs> คนทำก็มีเบื่อบ้างนะเพราะว่าหลังๆรู้สึกว่า Soul Worker มันก็แค่ลงดันแล้วก็ทำหินทำอะไรแค่นั้นเองนะยัง ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆขึ้นมา ถ้าคอนเทนต์ใหญ่ๆก็ต้องลงเป็นปาร์ตี้นะแต่ผมว่าเป็นผมผมมาใส่โซโล่ก็เลยอาจจะไม่เหมาะในส่วนนั้นนะ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย